ไปตัดไม้ดีกว่าเพื่อน เราจะ speed run speed run
ได้มา speedrun
speed run
speedrun แต่ก็ยังเล่นไม่เป็นเหมือนเดิม speedrun
<laughs>
ไอ้เหี้ยแหวนทิ้งไม่ได้เลยไหมเนี่ย
อย่าทิ้งเลยเพื่อนเราเก็บไว้ดีกว่าไหม
อย่าไปดูต่างนะ
โอ้ยเฮียเพลงมันก็เบาเลยกูเฮ้ยตรงนี้น่าจะเป็น swampland เพื่อนข้างล่าง
ไหนจ๊ะ
มึงลองดู minimap
อ๋อ
เห็นปะดำ
มันจะมีคอกโรช
ๆไม่ไปละ ชีวิตจริงไม่ได้กลัวเว้ยแต่ในแบบ Minecraft มันตัวแบบตัวเท่าควายไอสัตว์ โอ้โหคุณโรโบตะว่ะเพื่อน
เราไม่ โอ้โหลูกตา
นี่
อร่อยเลยสัส
กะไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
เพื่อความบันเทิงครับทุกคนผมไม่ได้เหยียดจริงหรอก
ตัดออกตัดออกไอ้เหี้ย เหี้ยหมูแม่งสีไม่ชี้มาก
เพื่อ มึงก็เห็นกันอยู่ใน IG ไอ้สัตว์
จริงมันคือ
ก็ต้องแยกแยะนะครับทุกคน
ใช่ใช่ใช่
แยกแยะกันหน่อย เฮ้ยนี่ต้นอะไรอ่ะ
ต้นไม้ของพ่อ
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
เฮ้ยมึงได้ยินเสียงลมปะ
ได้ยินเนี่ยฟู
โอ้ ambient แม่งสุดยอดมากชอบมากเย็นในชีวิตจริงอ่ะเหมือนมีแอร์เปิดแอร์
ชีวิตจริงเปิดแอร์เหี้ย โคตรเชี่ย
เอาไปเพื่อน pickaxe
เนี่ยมันก็มีควันอยู่ที่
เราอยู่ที่
สูบบุหรี่อะนะ
ไม่ ก็เกินเอาไปเพื่อนดาบ
เอ้ยมึงดูควันที่ปากเพื่อน
เห็นอยู่เพื่อน
มันคืออะไรมันเย็นเหรอ
ใช่เย็นไงเพื่อนนี่เราอยู่
อ๋อ
ไอ้นี่นะมึงลองมองใกล้ๆนั่นคืออะไรหิมะไอสัตว์นึกว่าเฮโรอีไหนอะ
ว่า ไอ้เหี้ยสูบบุหรี่ที่ปากอะ
อย่างเหี้ย
ไอ้เหี้ย สัตว์ you be lonely
นะ
อืม
เปิด minimap ดูก่อนซิเผื่อจะมี villager เฮ้ยข้างบนเพื่อนเห็นไหมนั่นมันที่ฝึกอาจารย์
ที่ไหนนะนะเอ้ยอาจารย์
แล้วตรงนั้นแม่งหอคอยที่อะไรวะน่ะ
เนี่ยทำมาโลนนะ
villager ไอสัตว์กูซาวารุโดเลย
อาจารย์อยู่ไหน
อึ๊บโอเควิ่งเข้าหาอาจารย์ก่อนตอนนี้
อาจารย์อยู่ด้านซ้ายเพื่อน
ใช่เพื่อน เอาละเว้ยสวัสดีอาจารย์ไหนฝึกได้ไหม
โอ้ยอาจารย์
ไหนดูซิลองกด H ดูเออว่ะจริงด้วยแฮะ
นี่โอ้โหเฮียก็อยากปล้นแม่งมากเลยเฮีย
เฮ้ย
เขือมันเนี่ย
เพื่อนเพื่อนอีกตัวหนึ่งตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เฮ้ย
ต้องวิ่งหน่อยต้องวิ่งหน่อย
วิธีเรียนฮาร์มอน
โอเคเพื่อน อย่าตีรัวเพื่อนอย่าตีรัวนะอย่าตีรัว
เฮ้ยมันน่าจะได้จากการต่อ ได้ได้ได้
มันยิง
เฮ้ยมันได้จากการต่อไปมั้ง นี่ไงอ๋อ experience เกิน50%แล้วเราจะได้ เทคนิคการหายใจเว้ย
ใจเย็นเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน
กูกำลังมาใจเย็น หนี เจรานิโม กูซ่อกูซ่อ
เอ้ย อีกตัวนึง โอ้โห
ชื่อธนูมาไอ้สัตว์เตรียมพร้อมโอ้เยอะว่ะเยอะเหี้ยเลย
เฮ้ยเฮียมี creeper เด็กไอสัตว์
ไอ้เหี้ย creeper น้อยว่าเราต้องกบดานนิดนึงไอ้เหี้ยแม่ง
creeper จริงวะ
มันไหม้แล้วร้อยแม่งไหม้หมดแล้ว อยู่ด้านขวาไอ้ creeper เพื่อนรบก่อน
อ้า
ไม่ต่อยไปใส่กูโอ้
เบามากเลย
ยยังดีนะเบาอยู่แต่ตัวใหญ่นะไม่แน่
อุ้ยอุ้ยเต็มเต็มวิ่งวิ่งหนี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 
เจ้า กูหิวข้าวโอ้
หนีเลยเพื่อนเราหนีกันดีกว่า ไปกันเพื่อน
ข้าวจ้าวิ่งได้แค่นั้นแหละเพื่อนกูหิว
นี่เพื่อน
หิวเหลือเกิน
งอท็อต
ซอยจู้อ่ะ
เอา แกะเยอะว่ะชอบเหลือเกินไอ้พวกที่มีแกะเยอะๆอย่างเงี้ย
แดกแดกแดกซอยจู้ก่อน
ซาจุ
หรือว่าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยจนถึงขีดสีเขียวหรือไหมอาจจะได้อะไรขึ้น
ยังไงนะขีดสีเขียวตรงไหนวะอ๋อด้านซ้ายใช่ปะ
ตรงวิ่งไงนะมันจะมี
เวลาเราดำน้ำก็ได้เหมือนกัน
ใช่แล้วที่มีการหายใจเด็กเหรอเด็กหรืออะไรวะ
เหล็กเหล็ก เหล็กเวอร์ชันเก่าเฮีย เฮ้ยเรามีขนแกะพอปะไม่พออีกมึงมีขนแกะปะในตัว
ไม่มีละไม่ได้ข้าม
เบอร์รี่ เฮ้ย
Dark Forest วะ
กูคิดดีว่ะที่กูเข้าป่าเนี่ย
สี Dark Forest อะแม่งมีอะไรนะข้างหน้าคืออะไรวะข้างคาวอะ
ก็แค่ป่าไม้ธรรมดาเนี่ยแหละเพื่อนแค่มันมืดกว่าปกติ
กวาง
อะไรบินอยู่นะ
นั่นแหละประเด็น
แล้วมึงได้ยินเพลงปะ
ลำพาง ได้ยินว่ะตึ้ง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 
และเฮียอะไรวะน่ะ skeleton แบบ
ที่
มีเอฟเฟกต์ กด Z ดูได้นี่หว่า
ไม่รู้ว่ามันอยู่ ข้างไม่ซูมใช่ไหมเออ
มีเพลงด้วยไอสัตว์
เชี่ยน่ากลัวว่ะหลอน
โหวิ่งเร็วเกินไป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 กลับบ้านนี่ก่อนเพื่อน <laughs> ถอยเลยถอยทับเลย อย่าเข้าใกล้กู ดับทีเดียวดับอะ หลังเพื่อน หลังเพื่อน
โอ้โหเยอะว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยครึ่งหัวใจครึ่งหัวใจกินข้าวกัน
อ่าได้อยู่ได้อยู่
ซ้ายขวาขวาขวา
ขวาขวา
ขวามึงอะ
เฮ้ยชิบหาย ไม่มีการปิงเล็กน้อย
หาแกะอีกแค่2ตัวเพื่อน
อะไรได้อะไรวะ
สัตว์ตอนแรกเราจะได้เตียงเราจะได้เตียงนอนแถวนี้แหละ
เสียงมันดีจังวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มึงเห็นตรงนั้นปะ
ตรงนั้นตรงไหน
หน้า แซดดูดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวฮักไอ้สัตว์
มันเกิดตามธรรมชาติด้วยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยในนี้คงมีแหละว่า
ขึ้นเลย
เย้ย
ชีวิตดูไม่ปลอดภัยว่ะไอ้สัตว์เล่นบอลเฮียเนี่ย
ที่เนี่ยแม่งไม่ปลอดภัยไม่มีเหี้ยปลอดภัยทั้งนั้นอะ
จริง เฮ้ยนี่อะไรอ่ะอ๋อไก่
ข้างล่างแม่งตกได้ตกได้เลยนี่หว่าไอ้เหี้ยตรงนี้
เวอร์ชันนี้ไม่น่ามีเอ้ย gravel ไอ้สัตว์เพื่อนไอ้ได้
อุ้ยเหี้ยไม่ไม่ไม่โอ้โห
ตายวะ
ไอ้ที่จะลืม
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกำลังอ่านชื่อไอ้นี่เลย gravel กูแบบเฮ้ยไอ้สัตว์อย่านะเพื่อนอย่าไปโล
เหมือนที่ <laughs> ไม่ทันขาดครับยังไม่ทันพูดเลยตาย
เฮ้ยนี่มัน gravel นี่นะ
กูโดนฝังเลยเฮีย ตายไปเฮ้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ยตอนนี้มึงอยู่ไหนวะ
กำลังจะเกิดเนี่ยโอเค ไปเพื่อนไปเจอกันยังเราไปด้วยกันนี่แหละไป
ไอ้เฮีย
เฮ้ยมันมีม้าส่วนตัวด้วยว่ะเพื่อน
กลายเป็นเซเปรีเลย ม้าส่วนตัว
เฮ้ยเนี่ยแบบอยู่ดอนแฮโอ้โหเพื่อนข้างหน้า
โอ้โหไอ้เฮียเดอะฮักไอ้สัส
เราต้องวิ่งห่างๆกันหน่อยเพื่อนเพราะว่าถ้ากูวิ่งนำมึงใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีตัวที่แบบมันใช้
ใช่
skill แล้วมันจะไปโดนมึงเนี่ยแหละ
มันอ้อมไกลไหม
โอ้ my god ไม่ไกลเท่าไหร่ตรงนี้น่าจะขึ้นได้อยู่
อ้าว
ยกเว้นไอ้ The Hulk ตามหลังกูอยู่เนี่ยเสียงตึกตักตึกตักเลยไอ้เหี้ย
มันมาแล้ว
ดีที่มันเล็งกูอยู่เหี้ย นี่เพื่อนตรงนี้เลย
โอ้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 เฮียน่ากลัวยิ่งไอ้เดือดฮักเฮียแหละ
<laughs>
อย่าทุบกูนะ ไม่ มันเถื่อนอย่างมันนี่
breeding
Jojo จริงไหมเนี่ยไอ้เฮีย
<laughs> นี่อะไรอะ
มึงอย่าให้
Dark Souls
แกนะไอ้เฮีย มึงกูจะกลับมาแล้วกูจะฆ่าพวกมึงให้ล้างโคตรเลยแค่
อ๋อเพื่อนถ้าเราใส่สร้อยที่กูบอกอะเวลาเราตายอะของเรามันจะอยู่ใน หีบเหมือนจะเป็นที่ใส่ที่เก็บให้เราอะอะไรเงี้ย
กูไม่อยากขึ้นเขาด้านขวาเลยไอ้สัตว์แม่งตกทีเดียวขึ้นฟ้าเลยเฮียสูงเป็นเมตรแม่งกล้ามโตชิบหายเลยพี่โตไอ้เฮียพี่โตร่างเถื่อน
เฮ้ยเพื่อนมันสร้างบ้านให้เราได้เลยว่ะ
เฮียไอ้ตรงปีบูปินนั่นนะ
เออ
จะเช้าแล้วไอ้สัตว์สวรรค์มาเกิดกู
โอ้โห แต่กูดันเผลอสร้างไปแล้วโดยที่ไม่ได้คำนึงเฮียอะไรเลย
ไม่เป็นไร เราเป็นการเรียนรู้เฮีย
เออว่าเย็ดแม่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเรามีเตียงให้มันมีห้องใต้ดินด้วยประเด็น
เฮียมันขนาดนั้นเร็ววะ
มึงต้องมาดูจริงๆเว้ยมึงจะตกใจอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่มีลงมีแร่ ให้ใช้งาน
ไอ้ เฮียบ้านแม่ง
มึงเห็นบ้านปะ
เห็นไอ้เฮียปลามึงแหละสัตว์ปลาบ้าไอ้เฮีย
<laughs> มันสุดยอดมากอ่ะ
บ้าบอย
กูคิดว่ามันจะเป็นแบบเป็นโมเดลให้เราต่อเองอะไรเงี้ยแต่ไม่ว่ะ มันมีหลายแบบให้เลือกด้วยนะมึงของมึงยังมีอยู่แต่ของกูอะใช้กับหลังนี้ไปละไปเพื่อนเราไปหาที่สร้างบ้านกันดีกว่าเพื่อน
ปลา เฮียเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไม่มีอะไรให้เต็มเลยว่ะไอ้เฮีย มีให้เพียบพร้อมอ่ะเฮียไปง่าย
จริงมึงเก็บหมดแล้วใช่ปะ
หมดละหมดละ
ไป บ้านนี้ก็ปล่อยตรงนี้ไปแหละ
น้ำตกมันก็ดังดัง
บ้านนี่บ้านพกพาสัตว์สำหรับการเริ่มต้นใหม่นี่เลยตรงนี้เลยดูวิวดีสวยงาม
ทางนี้ จริงช่างขยัน เอาแปลนไปเรื่อยแล้วกันนะตึงตึงไอ้ที่นี่อะไรอ่ะเป็ด
มาเดี๋ยวจะอธิบายภาพให้ฟังแล้วกัน <laughs> มี basic house
แต่แม่งขึ้นให้เลย
ranch house ต้นบ้านต้นไม้อันนี้ดูดีบ้านต้นไม้ดู
เออตรงนี้เป็นถ้ำเป็นถ้ำไว้ที่ข้างใต้เราอ่ะ
เฮ้ยนี่บ้าน modern ว่ะเพื่อน
เฮ้ย modern เลยวะ
เออ modern
เป็นถ้ำ
เตียงสองด้วยว่ะบ้าน modern เตียงสอง มีเลือกสีเตียงได้ด้วย
เออข้างล่างมีเหล็ก ไอ้เหี้ยมัน advance ขนาดนั้นเลย
<laughs> เออเลือกสีกระจกได้ด้วยประเด็น
ถ้ำที่แม่ง
เพื่อนมันมี preview ด้วยไอสัตว์เย็นแม่ โอ้ อันนี้มันดูไม่ค่อยนี่ Minecraft เท่าไหร่วะ
อยู่กันกูลองไปสำรวจถ้ำเล็กน้อยก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้คือแม่งแบบตึงตึง
<laughs> จริงเพิ่งรู้ว่ามันมีไอ้นี่ไงก็ยังดีอยู่ที่เกมเขาก็มีบ้านให้นะไอ้บ้านเนี้ยพื้นที่มันน้อยเว้ย
อืม คุยอะไร
งั้นบ้านที่น่าจะดีที่สุดไอ้หลังเนี้ยเก็บของได้เยอะแต่หลังนี้ค่อนข้างดูดีไม่ค่อยเลอะเทอะเทอะทะเท่าไหร่ ค่อนข้างดูเป็น Minecraft
สัตว์ creeper ตกใจเลยกู
งั้นหลังเนี้ย เย็ดแม่นี่แหละเพื่อนบ้านเราเพื่อนดูดีมีสไตล์
อะไรนึงเดี๋ยวกูขึ้นไปดูกูต้องจัดการไอ้นี่ก่อนโอ้โห
breeding เลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนแป๊บนึงนะตอนนี้มันโดนถมไปแล้วดิไอ้ตรงนั้นอะ
ใช่ ชิบหายแล้วกูโดนกักขัง
ไม่เป็นไรกูกำลังจะไอ้นี่อยู่ขุดทางเข้าไปเพื่อนปักท็อตได้แบบไปเปลืองสุดๆไหนวะ มีตัวให้ระวังไหมอ๋อเห็นละ
ไม่มีแล้วก็น่าจะตกหมดแล้วมั้งเหลือ
เห็นละเห็นละ
ถ้าเกิดตรงนั้นกูยังไม่สำรวจ
นี่ไอ้เหี้ย ฮู้ ขี้ขวารัวๆไม่ช่วยอ่ะไอ้เหี้ยโอเคถือว่าก็
โอ้ เยี่ยมเยี่ยม
ไปดูบ้านก่อนเพื่อนมึงไปดูบ้านกัน
ไป
อย่างกับทีมรับเหมาก่อสร้าง
เออ
นี่ เดี๋ยวเราต้องขุดดินฝั่งนี้ออก เดี๋ยวแม่งมีตัวเหี้ยอะไรกระโดดขึ้นอีก <laughs> เป็นไงตีดูค่อนข้างดูดีเลย
อืม จริงดูอบอุ่นเหลือเกินเฮียถ้าเทียบกับบ้าน
จริง
ทะเลทราย
<laughs>
ไอ้เฮียมีนกบินชนกระจกด้วย
ควาย
ไป ไปแล้วไอ้เฮียใต้ดินมีอะไรอุ้ยทำไมใต้ดินมันลึกจังวะ
ไม่รู้ มันน่าจะมีของข้างล่างนะเพื่อนถ้าจำไม่ผิด
กูลองลงไป มันลึกมากเลยเฮีย
ทำไมมันดูบักแสงไงไม่รู้เลยวะเนี่ยอ๋อนี่ไงเพื่อนกูมีขนมปังให้มึงอยู่เอาไป
เชี่ยมัน
งั้นก็การเก็บของทั่วไป มันมีถ่านให้เราด้วยว่ะไอสัตว์ที่มันสุดยอด
มีหมดไม่สนรู้ใคร อะไรวะ เพียบพอเมีย
จริงเป็นบ้านที่ดีมากเลยนะ โอเค
นี่เราสามารถเฮ้ยเฮียเนี่ยมันมีฟาร์มให้เราได้ปลูกผัก
ใช่มีฟาร์มให้เราได้ปลูก
น้อย
กูมี
โอเค
แครอทกับไอ้นี่อยู่
จัดไป
ชีวิต
กูล่ากูฆ่าไก่ดำก่อน
ไก่ดำวะ
เหมือนไก่ใส่สูทเลยวะเหี้ย ในคล้ายแดง
<laughs> พูดดีพูดดี
เนี่ยได้ขนมาละเยี่ยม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 มีธนูมีขนมีเหลือแค่ทองไอ้เหี้ย
แต่เราก็ต้องหาแร่นี่อีกนะเพื่อนไม่รู้แร่ที่อะไรแต่เราต้องบดด้วยประเด็นคือเราต้องบดแร่นี้ไม่วะเราแค่เผาเฉยๆมันคือแร่อะไรเนี่ย meteor โอ้โหไอสัตว์เพื่อน
เหี้ยอุกกาบาตเลยเหรอ
เพิ่งอ่านชื่อไอเหี้ย meteor ไอเหี้ย
ไอ้เหี้ยอุกกาบาตเลยทีเดียวเชียว
แร่อุกกาบาตแซนแม่ง
meteoric slab ไอ้เหี้ย
เราแปะท็อตรอบๆบ้านนี่ก่อนเพื่อนไป
อะไรอะไร ไอ้เหี้ยแบบตอนนี้มึงมีนี่แล้ววะ
โอ้ยอีกาแม่งไอ้นี่ขโมย
ขโมยพืชผักไอ้เหี้ย yes sir yes sir
Yes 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 yes
ชีวิตดอบดอบดอบ
yes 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 yes
ชีวิต
สกรีนบับ yes yes yes
ไอ้เหี้ย
คาหนังคาเขาไอ้เด็กเวน
อีกล้วย
อีกวย
กูเอามาทำเป็นนกหันเลย
อุ้ยน้ำไหลสวยงามธรรมชาติ
ไอ้เหี้ยมีน้ำให้เราฝึกแซลมอน
เออว่ะ
ดีโอ นั่นไงล่ะ
กูวิ่งจน นี่ไงไอ้เคี้ยแม่งเอา แม่งหลุดเลยเนี่ยเพื่อน
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยนี่มึงมาปลูกผักหน่อยมา
นะ
ปลูกเลยตรงเนี้ย
ชิบิดิดอบดอบดอบ
เฮ้ยมึงลองให้อาหารแรคคูนเปล่า
เออกด ได้
นี่มา
ไอ้เหี้ยเราให้อาหารละคูณได้ด้วย
ใช่นี่เพื่อน
เนี่ย เราให้อะไรกดที่ขวา
ไม่โยนให้มัน
ปิ้ว แล้วก็หนีไปแล้ว
ใช่แค่นั้นแหละ
เราทำขนเล็บคูเป็นหมวกได้อย่างเงี้ยในชีวิตจริง
ไอ้เหี้ยโคตรเถื่อนเลย <laughs> มอดแรกเราก็คงไม่ได้อะไรมากหรอกนะครับทุกคนนะต้องเข้าใจหน่อยมอดแม่งก็มีซอมบี้กลายร่างอ่ะ
เจ๋งไม่พอหรอวะเนี่ย
เกินไปไอ้เหี้ยไม่คิดนะว่ามันจะมีในมอดเนี้ย
โคตรใหญ่อะครับ ตอนนี้กูปักทอดรอบๆบริเวณก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยวแม่งมีตัวเหี้ยนั่นเกิดต่อให้เราอยู่ในบ้านเราก็จะโดนแม่งอยู่ดีเพื่อน
โดนอัด ไอ้เหี้ย โคตรน่ากลัวไอ้สัส
กูจะปรับให้หมดเลยเนี่ยแต่รอบๆบ้านเนี่ย โอ้ค่อนข้าง
การไอ้เหี้ยมันเกิด
ใช่ตัวเดียวเลยตัวอื่นกูไม่ค่อยว่าเท่าไหร่นะแต่เฮี้ยนั่นอะ
น่ากลัวสุดแหละ
ออกเกมเลยสัส
เหี้ยเราทำนี่ได้ด้วยอะไรวะเมนนิ่งชั่นอ่ะ
ทำอะไรนะ
มันคืออะไรวะ เมนวิชั่นตัวเองไงเหี้ยกดชิปแล้วกดเอสค้างแล้วมันได้อะไรไม่รู้อะ
S และ S ยังไงนะกด Shift และ S ค้าง
ชิป ชิปและ H ค้างพร้อมกัน
H เฮ้ย
H
มันคืออะไรวะฝึกสมาธิหรือเปล่าวะ
เออไอ้นี่วะลมหายใจเว้ย
พุทโธ
ทำโมสังโฆ
โว้ย <laughs> กำลังดี
ไอ้กูเราจะเต็มแล้วแหละลมหายใจ อยากรู้มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยมันได้เสียงลมหายใจเลยฮะตัวละครเป็นผู้หญิงไอ้เหี้ยแต่เสียงเป็นผู้ชายขอบคุณครับ <laughs> กูท้อเลย มึงเอาอีกแล้วนะอีกาไอสัตว์
นะ
ตายไปเฮีย เฮ้ยมึงได้สถานะอะไรสักอย่างด้วยวะเพื่อน
อาจจะ มันอาจจะเนี่ย ใครอะ
มึงเมื่อกี้มันมีขึ้นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ไม่รู้อะ
เนี่ยอ๋อมันกูก็มีปะรอบๆตัวกูอ๋อนี่ไงมีเหมือนกัน
มี มันต้องช่วยอะไรแหละสักอย่างเนี่ย
รอเต็มเหมือนกัน ช่วยรีเลือดปะวะ เต็มแล้วอะ อ้าวกูโดนตัวอะไรยิงเนี่ยเฮ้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 ย
เฮ้ยเฮียอะไรอะ
ช่วยกูด้วยเพื่อน
เฮ้ยมึงเลื่อนมาวะมึงนึงกูลงมา
กูทำเต็มปุ๊บกู
เฮ้ยเฮียเข้าบ้านเข้าบ้าน ไอ้เฮีย
ไอสัตว์ตัวเหี้ยอะไรอะ
ใครยิงวะ
อุ้ยอุ้ยไอสัตว์อ่ะเพื่อนนี่ของมึงเอาไป
อะไรกูลงมา
เก็บเลย โอเค
เข้าบ้านก่อนเลยเฮีย
รับโอเคสวยงาม save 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 นอนเลยนอน
นอนก่อนเลยเฮีย
<laughs> ปั๊บโอเคหายใจกัน
ใจหายใจ
เฮ้ยมันหายใจมันหายไปเริ่มใหม่วะดูดิ
คือว่า แสดงว่ามันต้องใช้ในการรีเลือดปะ
อ๋อนี่ไงมันมีมึงกดลองกด H ดูอะมันมี breathing
เทคนิค
การฝึกอะไรสักอย่าง อ๋อเหมือนเราฝึกใหม่ปะเพราะเราเสร็จไปแล้วนี่รอบแรกอะ
อ๋อเออเราฝึกเรื่อย
เป็นไปได้ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม แม่งอย่างกับ sniper มึงเอาอีกแล้วอีกาไอ้เหี้ย
ๆมัน อืม ตรงกลางเก็บอาหารแล้วกัน
คุย เฮ้ยเฮ้ย นี่เป็น skeleton แต่เป็น skeleton ธรรมดา
เลยเกลิตัน
สวย
ทำไมมัน mark เดทกูอยู่อะเฮีย
กด J แล้วก็กด delete แล้วเพื่อนต้อง waypoint ก่อน
ปึ๊บ
create waypoint แล้วก็ตั้งชื่อ name ว่า
โอ้ย
home ตั้งสีอะไรดีบ้านก็ต้องเป็นสีประมาณ เขียวๆหน่อย
มันจะเห็นเหมือนกันปะวะ
home นะ
เออ
มึงตั้งปะหรือเดี๋ยวงั้นกูตั้งเอง
ลองตั้งดู
เสียงอะไรวะ
ไม่เสียงวะ เพราะมึงมี status เพื่อน มึงกำลังทำสมาธิ status มันจะขึ้น
ไอ้เหี้ยจริงไหมเนี่ย
นี่ไงมันขึ้นบนหัวมึงตอนนี้ Jojo อ่ะ
ไอ้เหี้ย กูอ๋อ AFK มันจะไอ้นี่ไหมเพื่อน
ที่เพลง น่าจะ AFK น่าจะขึ้น
หรือเปล่า
เอ๊ะทำไมเพลงมันอยู่มา
จริงวะ
แรปเลยอะสัตว์ beatbox
มันขึ้นปะของมึงอะ
ไม่ขึ้น
งั้นแป๊บมันต้องแชร์อะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าตาม step ของตัวไอ้เนี่ยนะ
อ้าวไอ้มันรออยู่กลางอากาศเลยแม้มึงจะเดินไป
<laughs>
น่าจะเป็นที่การ AFK มาถ้า AFK นะ
ใช่
แบบทำมาน่ารักมาก
อ้าว
อ้าวเวน
หลุดไอสัตว์